สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ 4 มิถุนายน 67 ค่ะท่านผู้ชม เป็นอากาศร้อนคักเนาะ
ครับฝนไปแล้วที่บัดมาย่ำได้ยังเนาะบัด
เอาคักค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของพี่ต้อยค่ะ เลขพี่ต้อยช่วงนี้เดินดีดีค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาพี่น้อง นั่นก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขของ พี่ต้อย
พี่ต่อครับ
น้ำเชีย สิให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะงวดว่างหันค่ะท่านผู้ชมโอ้บ่ได้เก่ามาเชีย พี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมของพอเจริญศิลป์ งวดก่อนเนาะ
ครับ
วิ่งล่าง2 2 4 4คู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม มืออื่นน้ำเสียสิลงของเพิ่นค่ะ มืออื่นเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อเจริญศิลป์ค่ะ พรุ่งนี้มาดูกัน แล้ว พอเพิ่นน้ำเสียถามพอเพิ่น พอได้ไป เพิ่นว่าเลี้ยวขึ้นเทิงฟ้าก็รู้ว่าเลขล่างออกตัวใด
โอ้สุดยอด
พาดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียกับเก่ามาเชียว่ามีคำบอกเลยค่ะ เลี้ยวขึ้นเทิงฟ้าก็รู้ว่าเลขล่างออกตัวใดเพิ่นว่าไทบ้านถามเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้ออื่นมาเบิ่งกันเด้อค่ะ มื้ออื่นมาเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวน้ำเชียสิลงให้เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณข้อมูลตัวเลขของพี่ต้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะที่เพิ่นแบ่งแนวทางให้ค่ะช่วงนี้เพิ่นกำลังเดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าหันเพิ่นกับเขาค่ะเขามา 3-4 งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวมีสถิติให้เบิ่งเนาะสถิติเพิ่น
ค่ะ ค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมพี่ต้อยเนาะค่ะนางเอกประจำช่องน้ำเชียกลับขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ช่วงนี้เดินยาวเด้อค่ะอาจจะไปหอดเดือนตุลาพุ่นดีค่ะ เราเพิ่นจะค่อยจะ เข้าลุดๆที่บัดนี้ เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ต้อยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งสถิติเพิ่นเด้อค่ะ สถิติพี่ต้อยค่ะงวดนี้เพิ่นมาใหม่เพิ่นคอมเมนต์บอกค่ะ นี่น้ำเชี่ยก็เห็นค่ะ ไปบนลาง อันนี้บนลางเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็บนลางค่ะท่านผู้ชม อันนี้บน นี่ค่ะสถิติของพี่ต้อยงวดได้1 กับ 2นะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ได้1 กับ 2ค่ะนี่ค่ะ 1กับ2บนล่างค่ะบนล่างแบบนี้ล่ะเดี๋ยวน้ำเสียสิมาประกบให้4คู่บนล่างให้พี่น้องน้ำเสียสิไปหา คู่ที่เพิ่นประกบกันเข้าแม่นๆข้อมูลที่ว่าเข้าเรื่อยๆค่ะบ่แม่นว่าสิประกบอยากประกบกับสำนักใดก็ประกบตามใจบ่แม่นค่ะ ต้องเบิ่งต้องไปเหตุการณ์บ้านอีกค่ะท่านผู้ชมนั่งอยู่หั่นละค่ะ ว่าย้อนหลังสองสำนักนี่เพิ่นเดินดีบ่น้อจังซี่ค่ะ คือจังงวดว่าหันนี่ค่ะท่านผู้ชมพี่ต้อยเพิ่นได้8กับ9เนาะนี่เพิ่นได้8กับ9ค่ะ
ครับ
นี่เพิ่นได้8กับ9งวดว่าหัน บานี้ หาสามบ่เจอค่ะท่านผู้ชมสามสีอยู่พี่เด้บัดนี้ นี่คุณลุงลอตเตอรี่เดินดีเด้
ครับ
คุณลุงลอตเตอรี่นี่ต้องไปถาเก้ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม รอเก้ามาเชียร์ค่ะเพราะว่าคุณลุงลอตเตอรี่อยู่กับเก้ามาเชียร์ค่ะ กับคันเป็นของน้ำของเป็นของน้ำเชียร์ก็จะเป็น นี่อาจารย์ต้อย
สามเหมือนกัน
ค่ะ3ค่ะท่านผู้ชม พูดถึงว่าน้ำเชียร์หา3บ่เจอนะ นี่สิเป็นข้อมูลแบบนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมแบบว่า เฮาต้องเบิ่งว่าสำนักใดเพิ่นประกบกันเข้าจังซี่นะ
ครับ
ย้อนได้เบิ่งได้ค่ะ3สิอยู่นี่ กับอยู่นี่ แล้วก็ อีกสำนักหนึ่งก็คือ พอนนทบุรี สายของพอ3บนเนาะ
ครับ
ค่ะ3บนค่ะท่านผู้ชม ที่สิมาซ่อนกันอีกก็คือนี่เห็นไหม
ใส่ส้นเนาะ
ตัวชนค่ะท่านผู้ชม นี่เพิ่นชนกัน นี่ค่ะ ชนกัน งวดนี้เพิ่นสิส้นกันบ่เด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นจะส้นกันบ่ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะรอเพิ่นก่อนเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่ต้อยก็ พี่ ต้อยมีสองต้อยเด้อค่ะหนึ่งอาจารย์ต้อยค่ะ อันนี้สุดยอดเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
หลักร้อยตัวเดียวเลย
ตัวเดียวอาจารย์ชายแดน
พอสมอน
พ่อสมรแล้วก็ แม่ FC ค่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์นี้ ค่ะก็ติดไว้ค่ะท่านผู้ชมพี่น้องจะค่อยนั่นจะค่อยสิบ่พลาดค่ะเวลาเลขออกมาแล้วจะบ่ได้ว่าเก่งหลังหวยออกค่ะ เลขดับคันพี่น้องมากกะจัดโลดเด้อค่ะท่านผู้ชมใต้คอมเมนต์คือกันบางเที่ยว่าหันนี่เพิ่น งวดพุ่นเพิ่นก็ว่า9กับ0ดับบ่อยู่ เลขก็ออก93เนาะ
ครับ
ค่ะ ว่าหันนี่ทางช่องดับก็บ่อยู่ก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ต้อง นำเสนอ แต่ละคลิปแต่ละงวดให้พี่น้องเบิ่ง สำนักที่เพิ่น ต้องการคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะพี่ต้อยค่ะ คืนนี้เจอกันกับทีมแรกน้ำเชี่ยสิประกบแล้วเด้อค่ะ เริ่มทีมแรกคืนนี้ ที่เข้า3942ค่ะสี่คู่เท่านั้นพี่น้องเบิ้งง่ายพร้อมเนาะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเป็นจังไหนค่ะ เป็นจังไหนเลขพี่ต้อย1กับ 2ถึงเวลาแล้ว2นี่สิมาจออีกบ่กับ1นี่1กับ2เลขลงมาต่ำอยู่ดิ1กับ2ค่ะ
ครับ ครับผม
1กับ2คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ทีมแรกน้ำเชี่ยสิประกบคู่ให้ที่เขา3เก่าหรือว่าเขา42ตรงๆค่ะ คืนนี้เริ่มเก็บข้อมูลเด้อค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ย สิประกบแนวทางให้ FC ของน้ำเชี่ยค่ะ ที่เพิ่นเคยได้เพิ่นว่าประกบเลยน้ำเชี่ยมันเบิ่งง่ายเบิ่งสะอาดตาพร้อม บนล่างสี่คู่ค่ะท่านผู้ชม บนล่างสี่คู่ งวดนี้ประกบแล้วสิมาดึงแล้วก็สิมาแยกให้ FC อยู่แต่ว่ามันเป็นบนล่างไว้ก่อนนะ
ครับผม
ค่ะแล้วน้ำเชี่ยก็มีข้อมูลตัวเลขสิมาดึง เป็นตะเป็นบนแท้นอตัวนี้จังสินะ
แม่น
ค่ะ เป็นตะเป็นล่างแท้นอตัวนี้ ค่ะ โอ้ยเว้าแล้วเป็นตะถึกเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เลขนี่มาทิศทางแบบว่า
น่าประกบกันได้มั้
น่าประกบกันบ่ค่อยชนกันเท่าไหร่แต่ว่าก็มีชนอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
คืนนี้มาดูกันค่ะ ทีมแรก สิลงให้พี่น้องเบิง ทีมแรกค่ะท่านผู้ชมสี่คู่ ค่ะ เริ่มจดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้มาดูพ่อเจริญศิลป์กับอาจจะมีพ่อนนทบุรีพร้อมค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ พ่อเจริญศิลป์
เดี๋ยวขึ้นฟ้าก็เห็นแล้วติ
<laughs> เลี้ยวขึ้นฟ้าก็รู้แล้วว่าเลขล่างออกตัวไหนฟ้าดิพ่อ ค่ะ เอารอเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันก็มาเชียร์เพิ่นเป็นผู้จดไว้กับเขาอีหลีค่ะเพิ่นว่าคันเลขเพิ่นหลุดเพิ่นบ่อยากจะให้ลงดอกพ่อเจริญศิลป์ค่ะ ถ้ามันเข้าแล้วพ่อจังค่อยสิ ปล่อยให้ลงเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม อากาศร้อนเทิงลมพร้อมค่ะ เทิงร้อนเทิงลม
เป็นไข่จ้อย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ